สวัสดีครับท่านเกษตรกรนะครับวันนี้ผมมาแนะนำ สำหรับชาวนาโดยเฉพาะนะครับ เครื่องตัดข้าวดีดนะครับเครื่องตัดข้าวดีดวันนี้ผมก็จะมีเครื่องตัดข้าวดีดรุ่นใหม่มาแนะนำน้ำหนักเบาลูกค้าครับน้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้นะครับเป็น มอเตอร์นะครับเป็นมอเตอร์สิ่งนะเป็นมอเตอร์ วันนี้ผมจะขายใครที่มีแบตอยู่แล้วก็แบต8 แอมป์นี่ใช้ได้เลยนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ 4,200 รอบนะครับ 4,200 รอบ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอะตัดต่อเนื่องยาวนานได้ถึงประมาณ 3-5 ชั่วโมงนะครับ 3-5 ชั่วโมงตูดนะครับตูดมอเตอร์เป็นตูดเหล็กแล้ว นะครับ ตูดเหล็กแล้วมีช่องระบายความร้อนนะครับเป็นตูดเหล็กแล้วจะทนนะครับจะทน 5 ชั่วโมงครับ 3-5 ชั่วโมงได้สบายๆนะครับลูกค้าแล้วลูกค้าบางคนเนี่ยเห็นว่าเอ๊ะทำไมมันสั้นจังรุ่นนี้มาเมื่อก่อนนี้จะยาวๆเมื่อก่อนนะยาวประมาณ2 เมตรลูกค้าครับ นี่ครับ ยาวมากกว่า2 เมตรอีก นะครับ ยาวมากกว่า2 เมตรอีกลูกค้าลองดูนะครับ ลองดู นะครับ ปรับองศาของตัวใบตัดได้นะครับ ปรับองศาของตัวใบตัดได้ นะครับ แล้ว ก็จะ มีสายสะพายให้มาด้วยนะครับสายสะพายให้มาด้วย นะครับ มีสายสะพายให้มาด้วยนะครับแต่ไม่แนะนำให้เอาไปตัดกิ่งไม้หรืออะไรนะครับอันตรายเอาไว้ขึ้นตัดยอดหญ้ายอดข้าวดีดนะครับข้าววัชพืชต่างๆนะครับ ข้าววัชพืชต่างๆเดี๋ยวผมจะเทสนี่คือใบที่เขาให้มานะครับใบเป็นใบคัตเตอร์อย่างหนา นะครับที่เขาให้มาด้วย แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถล็อกได้นะครับ สมมุติเราดูแล้วว่าตัวนี้ล็อกได้นะครับลูกค้า คือชักเข้าชักออกได้ ปั๊บเราจะล็อกเราก็บิดหน่อยนะครับ บิดหน่อยบางคนมองว่าตัดหน้ากว้างเลยนะครับลูกค้า หน้ากว้างแฟดเลยบางคนมองก็ยาวไปลูกค้าก็หด นะครับหดมันลงมานะเอาตามที่เราถนัดนะครับเอาตามที่เราถนัดนะครับแล้วก็มีใบกำบังให้ด้วยนะครับ มีใบกำบังให้เราด้วยนะครับเราก็ เพื่อป้องกันมันกระเด็นเข้าหาเราเดี๋ยวผมจะลองไฟให้ ท่านลูกค้าท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็จะมีสวิตช์ให้มานะครับเพื่อปิดเปิด ออฟไว้ก่อน นี่นะฮะ นี่นะฮะ ดูที่หัวดูที่หัว เดี๋ยวเรายังไม่ได้ใส่ใบนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ใบให้ท่านลูกค้าได้ดูกัน นะครับ อรุณวางก่อน ครับลูกค้าเวลาเราใส่ ใบมีดนะครับเป็นใบคัตเตอร์นะครับเกี่ยวสายนะครับ เวลาเราใส่เราก็ต้องออกมาก่อนนะครับลูกค้าเสียบไป ให้ตรงรู ใบคัตเตอร์ตัวนี้เป็นใบคัตเตอร์ตัวหนาเลยนะครับผม เราก็ต้องดูคมคัตเตอร์ให้ดีนะครับดูคมคัตเตอร์ให้ดีวิ่งให้ถูกทาง นะครับ วิ่งให้ถูกทาง ปั๊บพอได้แล้วเราก็เอามาใส่ นะครับตอนใส่ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับลูกค้า ปั๊บ ใส่ให้ดีฮะ ตึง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 แป๊บหนึ่งนะฮะ ตอนใส่ใส่ให้ดีนะครับ นะฮะตอนใส่ก็ต้องล็อกให้ดี โซซิดมาหมุนนี้หน่อยเร็ว
นี่ใบเท่าไหร่
สิทธิ์มาเบอร์10นะ แล้วตอนไขเราก็ต้องหาคนช่วยล็อกนิดนึงนะครับค่อยๆระมัดระวังเบอร์10ไขลงไปหมุน สิทธิ์หมุนไป
ถ้าเป็นไปได้ก็เอาผ้ารองนิด กลัวบางที ผ้า
นะครับก็ถ้าเอาผ้าจับก็ดีนะครับลูกค้า แล้วทำไมเราถึงไม่เอาจับล่ะครับ
อ๋อชุล
หาจับให้ดีนะครับจับเอาผ้ารองให้ดีนะครับลูกค้า ครับ จี๊ดขึ้นมานิ้วขาดเลยนะฮะ โอเค โอเคแน่นแล้วนะครับ แน่นแล้วตอนนี้เราก็ มาไข เราก็มาดูว่าสายสะพายเนี่ยเราจะให้ตั้งตำแหน่งไหน นะครับลูกค้า เราจะให้มันอยู่ตำแหน่งไหนเราก็มาไข ตามตำแหน่งของเรา เราก็เลื่อนเอา ผมอยากให้จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้เลื่อนเอา ก็ไขให้แน่น แล้วก็เดี๋ยวแบตเตอรี่นะครับพวก12 วัตต์12 8 แอมป์นะครับ นี่นะครับ แบตเตอรี่เราก็จะมีตัวสายสะพายนะครับ มีสายสะพายเราก็คล้องไว้ให้ดี นะครับ ถ้า ตัวตัดข้าวดีดนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อผมเข้ามานะครับติดต่อผมเข้ามาราคาก็ 1,000 ชุดนี้นะครับชุดนี้นะไม่รวมแบตเตอรี่นะครับ 1,100 บาทพร้อมส่ง นะครับ 1,100 บาทพร้อมส่งใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ นะครับ 4,200 รอบต่อนาทีนะครับ นี่นะครับลูกค้า ก็ เป็นเครื่องมือรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับยืดได้ยาวตก4 เมตรลูกค้า นะครับตก4 เมตรถ้าใครสนใจก็ ติดต่อผมเข้ามาได้ตามไลน์ที่ผมได้ขึ้นไว้ให้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ